โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก VPKLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลิปแรก 3 คู่เกาโชซาอิตาลีนะครับเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งเอมโปลีจะเปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานครับเอมโปลี 11 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกเสมอปาม่า 1-1 นะครับยาคูโปพาสซินี่คู่หน้าเปโรเลโซโคลัมโบเล่นกับโอลาโซบัคเคนนะครับเจอกับอินเตอร์มิลาน 18 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอยูเวนตุสมา 4-4 นะครับต้องเช็คฮาคานชันฮาโนลูครับแนวตรงกลางก็ปีเตอร์ซินสกี้นะที่แล้วยิงได้นะครับมีเฮนริกมาคิทายานคู่หน้า เลาตาโลกับมาคุสตูรานเป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับแต่ต้องดูว่าจะเป็นอาร์นอโตวิชหรือว่าตาเรมี่สอดแทรกหรือไม่ครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วอินเตอร์ชนะไปกลับในบ้าน 2-0 เกมเยือน 1-0 คู่นี้ก่อนเกมอินเตอร์บุกมาเป็นต่อแน่นะครับแม้ว่าอินเตอร์จะสะดุดเกมล่าสุดแม้แต่ว่าเกมเยือน เอมโปลีหนนี้ดูมีโอกาสเยอะนะครับเอมโปลีช่วงหลังฟอร์มก็แย่ด้วยครับวัดใจอินเตอร์มิลานจะบุกชนะแน่การันตี 1 ประตูไปลุ้นประตูที่ 2 ครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับเวเนเซียจะเปิดบ้านเจอกับอูดิเนเซ่เวเนเซียมี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกเสมอมอนซ่า 1-1 นะครับจาลูก้าบูซิโอเกตาโนโอริสตานิโอกองหน้าเยอร์เฮลโปฮานปาโลหัวหอกชาวฟินแลนด์นะครับในขณะที่อูดิเนเซ่มี 16 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกายารีมา 2-0 นะครับเจสเปอร์คาสตอมคุณตรงกลางครับแนวลุกลอเรนโซลูก้ากับแคนนันเดวิสนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอูดิเนเซ่ก็ชนะไปกลับในบ้าน 3-0 เกมเยือน 2-1 ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันหมายว่าอูดิเนเซ่จะมาเยือนนะครับแต่ภาพรวมดีกว่าเยอะนะครับเวเนเซียนี่4นัดหลังสุดได้แต้มเดียววัดใจอูดิเนเซ่ปิดประตูแพ้นะครับไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับปิดท้ายที่เวลาตี 2:45 นะครับไปดูอตาลันตาทีมฟอร์มแรงจะเปิดบ้านเจอมอนซ่าครับอตาลันตา 16 แต้มจากการชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเวโรนามา 6-1 นะครับ4นักเตะที่ยิงได้ในเกมล่าสุดทั้งมาเชนดารูนชาวเดเตไลเร่ยิงคนละประตูนะครับแล้วก็เดวล่าลูกแมนกับมาเตโอเรเตกีนี่ยิงคนละ 2 ลูกพร้อมลงเล่นหมดนะครับเจอกับมอนซ่ามี 8 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 5 แพ้ 3 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวเนเซียมา 2-2 นะครับมีวาเลนบองดูติดโทษแบนลงไม่ได้นารุก็นำโดยจาลูก้าคาปาลีดันนี่โมตามิลานยูลิชนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันอตาลันตาเอาชนะไปกลับในบ้าน 3-0 เกมเยือน 2-1 ก่อนเกมอตาลันตาเป็นต่อเยอะมากนะครับดูแล้วแม่ชั่วโมงนี้แม้ว่ามอนซ่า3นัดหลังสุดจะไม่แพ้แต่บุกไปเยือนอตาลันตาต้านยากครับเกมรุกดุดันอตาลันตาชนะมา 3 เกมติดยิงกระจายด้วยครับประตูแรกมาไวน่าจะหลายอตาลันตาจะเปิดบ้านชนะขาดถึง 2 ประตูครับสรุป 3 คู่นะครับชอบอินเตอร์มิลานอูดิเนเซ่และอตาลันตาครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย